สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ผู้ติดตามเพจ Facebook กันนะครับโดยเว็บ KM Social นะครับก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับเปิดแท็บใหม่ออกมาแล้วก็พิมพ์ค้นหา KM Social นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะฮะกดเข้ามาเพื่อนๆก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมสำหรับผู้ที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีก็แวะกันมาสมัครกันก่อนนะครับผมกดที่สมัครใช้งานนะครับก็กรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เรามาลองสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมมองมาที่ด้านซ้ายมือก็จะเห็นแท็บเมนูนะครับก็จะมีคำสั่งซื้อใหม่นะครับที่เราอยู่กันหน้าแรกแล้วก็ประวัติการสั่งซื้อเติมเงินนะครับติดต่อแอดมินอะไรจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผมมองที่ด้านบนขวามือนะครับก็จะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ ยอดเงินในบัญชีนะครับสำหรับผู้ที่ <coughs> ไม่มีนะครับก็แสดงว่าไม่ใช้งานครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนนะครับผมเพื่อนๆมาคลิกที่เติมเงินทางด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางในการเติมนะครับ2ช่องทางนะครับก็จะมี QR code ทุกธนาคารเลยแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมจะ Bitcoin หรือ Ethereum นะครับเพื่อนๆก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถใช้งานเว็บไซต์ได้นะฮะ หรือจะเป็นสกุลเงินต่างประเทศก็สามารถใช้ได้นะครับ US ดอลลาร์มาด้านล่างนะครับก็จะมี ประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางเลยนะครับผม ช่องทาง2ช่องทางจะมีคำแนะนำต่างกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมอ่านนะครับ ผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับผมเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆเลยนะเพื่อนๆใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับกดจ่าย QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วเรามากดออเดอร์กันดีกว่านะครับผมเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับหรือหน้าแรกนั่นเอง มาที่ด้านล่างนะครับหมวดหมู่นะครับคลิกขึ้นมาก็จะเจอหมวดหมู่ Facebook เลยนะครับผมก็หาคำว่า เพิ่มถูกใจติดตามแฟนเพจนะครับ มาด้านล่างนะครับด้านบริการนะครับก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็ความเร็วที่ต่างกันเพื่อนๆก็ลองอ่านกันก่อนได้นะครับผมจะเอาเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นบริการแนะนำนะครับมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์เพื่อนๆนำลิงก์ของแฟนเพจที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ผู้ติดตามนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้เลยส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดไลค์ผู้ติดตามที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับผมให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเพจนะครับผม แต่ตอนนี้ที่เพจมีการกดไลค์นะครับอยู่ที่0นะครับผู้ติดตามอยู่ที่1คนนะครับผม เพื่อนๆก็มา copy ลิงก์เพจนะครับ มาวางที่ช่องลิงก์ ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับผมเพื่อนๆก็ครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าใช้จ่ายโชว์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ระยะเวลาเฉลี่ยนะครับ แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยครับเพื่อนๆส่งแล้วก็จะเห็นข้อความนะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนได้รับการยืนยันแล้วนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะเช็คประวัติออเดอร์หรือสถานะออเดอร์ของเพื่อนนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านซ้ายนะครับผม นี่ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่าเราดำเนินการอยู่นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นรหัสออเดอร์นะครับ หากเพื่อนๆพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินหรือว่าบริการมีความล่าช้านะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับที่ปุ่มติดต่อแอดมินครับทางด้านซ้ายมือ ให้เพื่อนมาเลือกหมวดหมู่นะครับปัญหานะครับออเดอร์การชำระเงินแล้วก็แจ้งปัญหานะครับแล้วก็ใส่เลขออเดอร์ไปตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ข้อความมาหาแอดมินเลยนะครับว่าปัญหาเพื่อนคืออะไร และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆสามารถแนะนำให้คนอื่นๆมาใช้งานได้นะครับ กดที่แนะนำเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับผมมา copy ลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับผมมีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับ 3% นะครับ แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับไปดูที่หน้าเพจกันดีกว่านะครับ ในตอนนี้นะครับหน้าเพจมี0ไลค์นะครับแล้วก็ผู้ติดตาม1คนนะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้าดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับผม ยังไม่ขึ้นมานะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม ทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มมายอดถูกใจผู้ติดตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมตามระยะเวลาเฉลี่ยที่โชว์เลยนะแต่ถ้าเกินไปกว่านั้นเพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดถูกใจผู้ติดตามขึ้นมาแล้วนะครับผมจาก0ไลค์นะครับแล้วก็ผู้ติดตาม1คนนะครับผมตอนนี้ขึ้นมาเป็น ไลค์นะครับ107ถูกใจนะครับแล้วก็ผู้ติดตาม114คนนะครับผม ก็ใช้เวลากันไม่นานนะครับผม แต่ถ้าหากยอดเกินมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์เขาแถมมาให้นะครับผม และก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับKM Social นะครับเพื่อนๆแต่หากเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ